สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาเล่นชูครีมกับเพชรมินิแจ็คสันนะครับคู่นี้คะแนนโหดมากแล้วก็จะใช้ซากุระเป็นถัดที่2นะครับโดยสมบัตินะครับจะเน้นพลังงานรดช้ากับฟื้นพลังครับเพราะว่าจะให้ชูครีอยู่ให้นานที่สุดเพื่อเสกเยลลี่นะครับเพื่อเสกเยลลี่จะได้คะแนนเยลลี่เพิ่มขึ้นทุกชนิดไปด้วยนะครับแล้วก็ให้มินิแจ็คสันเสกนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดวงครับบอกเลยครับคะแนนที่ได้เยอะแบบว่ามหาศาลนะอยู่ที่ดวงอย่างเดียวครับเราไม่สามารถไปบังคับให้มันเสกได้นะครับ ในจุดที่ต้องการนะครับบอกเลยครับก็มาดูกันครับว่าลกมเนี้ยผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ครับเส่ไหมโอเคถ้าเสกแบบนี้เยี่ยมครับเห็นไหมครับคะแนนพุ่งปรุ๊ดเลยเห็นไหมครับแป๊บเดียว6ล้าน7ล้านเลยครับไม่พลิกตาครับผม แต่มันไม่มีทางเสกพร้อมกันตลอดครับมันอยู่ที่ดวงอย่างที่บอกอนก็พอได้ครับแกลลี่ในดานก็เยอะเหมือนกัน เสกติดเร็วในเนี่ยครั้งนี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับคุณจะเสกพร้อมกับมินิแจ็คสันเสกอ่ะจะดีมากครับไม่พร้อมครับพัวรัตไปก่อนแล้วกันฮ่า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 ตรงนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นนะครับถือว่าโดนี้ครับได้ัสงามแต่แรกนะครับแต่ว่าัสทามก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับมันมีผลตรงการเสกมากกว่าครับเสกให้ตรงกันนะครับจะดีที่สุดนะครับสำหรับมินิแจ็คสันกับชูครีนะครับ เยี่ยมแต่เนี้ยโอเคมากครับอย่างี้เยอะครับใช้ได้เลยครับจังหวะเมื่อกี้ครับเสกไหมครับโอเคออลอยอีกแล้วจังหวะแบบเน,นี้ยชอบมากครับ เปเผ่ๆ,ๆได้โบนัสอีกรอบแล้วเนี่ยฟุกจริงๆครับไม่เสกล้วครับแตกครับผมไม่เสกแล้วครับเมื่อกี้จุดเมื่อกี้หน้าเสกที่สุดครับหน้าเสียดายครับ แถวนี้เยลลี่ไม่ค่อยเยอะครับเห็นไหมถ้าเสกแถวแถวนี้ไม่คุมครับตรงนี้ขอยเสกครับโอเคโอ้โหพอดีเป้ครับใช้ได้ครับคล้ายๆกับเล่นเซ็ตขี่สัตว์เลยครับบอกตรงๆครับแต่ว่าเซ็ตนี้ครับเราไม่สามารถไปบังคับให้มันขี่ได้ประมาณนั้นและก็คือไม่สามารถบังคับให้มันเสกได้นั่นเองครับเยี่ยมครัวอื แบบนี้บ่อยๆครับชอบดีมากอืมฟอร์มดีเนี่ยใช้ได้เลยครับช่วงแรกครับทำได้ดีครับ57ล้านครับตอนนี้ครับ เกียูดาว,วก็ได้น้อยหนอ่อยนะเราไม่มีไม่เลยงไงฮะเป็นข้อเสียของเซตนี้แต่ไม่เท่าไหร่ครับโอเคครับ58ล้านกว่าครับขอเสกจุดข,ข,ข้างหน้าดีกว่าครับเจลลี่เยอะกว่าครับตรงนี้ครับใส่ไหมใส่ไหมโอเคใช้ได้ครับแหมมันต้องอย่างงี้ครับสั่งได้ดั่งใจครับเบเกเอร์โฟวิล ชูครีมนะครับไม่ใช่เบเกอร์โปริว์ไม่เสกครับน่าเสียดายครับอ้าวแป็กซี่ทีจิดหรือเปล่าเนี่ยจังหวะเริ่มแย่นะครับ ไม่เป็นไรครับข้างหน้าก็ดีครับตรงนี้ครับเยลลี่เยอะสะใจก็่ย,ย,ยังดีครับเต่ตรงนี้ได้ครับโอเคครับตรงนี้ก็เยี่ยมครับเนี่ยเยลลี่เยอะจริงๆครับ 79สบเก้าล้านครับแปสิบล้านก็80แปสิบล้านแล้วครับยิงไหมโอ้โหไม่ยิงครับแนมน่าจะยิงครับยิงไหมยิงไหมยิงไหมยังทันครับเอ้าเวรกรรมจริงๆยิงไม่ติดครับกระสุนบอดครับแย่ไปหน่อยครับงหวะนนี้ครับหมดรอเลยครับ เดินมาครับยิงไหมโอเคจังหวะนี้สุดยอดสุดยอดโอ้โหเุดตายเลยครับแบบนี้แจมครับเงาไม่ยิงนะครับหมดไฟเหรอเอาเวรรม ขึ้นบนน้ทามครับผมเคขึ้นไปก็ได้ครับมันยิงเสร็จแล้วครับโอเคกําลังจะเข้า้อยล้านครับลอยล้านเรียบร้อยครับนะลอาคะแนนดิด่านถ้ำเสียเงินครับคะแนนมาไวมากครับเจ้านี่ครับอย่าลืมนะครับว่ามัฟฟินนะครับยังไม่ได้ฟื้นพลังให้ผมนะครับอีกสามชิ้นเนี่ยข้างล่างนะครับโอ้โห แจมไปเลยครับยิงสองฟีติดใช่ไหมเนี่ยสุดยอดสุดยอดโอ้โหแจมครับจังหวะนี้ก็แจมดวงถือว่าใช้ได้ครับตานนี้ครับ งนี้ก็อยากเสกอะเอาโชเอ้ยกระตุกนะครับอ้าวโชคดีครับโชคไรนี่ความโชคดีครับกระตุกแต่ว่ายิงติดไหมครับอืมนึกว่าจะยิงไม่ติดแลลวครับนห่ยิงไม่ติดครับตรงนี้ถ้ายิงติดก็หวานเหมือนกันครับสเปเชียลพอยต์มาอย่างเงี้ยอ้าว เบเชียฟอส์หมดแล้วเพิ่งยิงนะครับเพิ่งเสกนะครับแต่ว่าเริ่มเคลื่อนนะเห็นไหมครับมันเสกไม่ตรงกับการยิงนะครับ หเซลครับผมร้อสีสิบสามล้านครับเยี่ยมครับเ5 1ร้ยห้าสิบอ็ดล้านตอนนี้ไหนก็ใช้ได้นะในระดับหนึ่งเลยครับใช้ได้เลยแหละ เี okay, มาดูกันต่อ152บล้านครับผมยิงไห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 มไม่ยิงครับอ้อยิงครับไปอย่างดีครับกล่องลุงให้ด้วยครับแจ่มที่สุด เ้าวมีตัวช่วยแล้วครับสุดยอดแฟรี่มาช่วยแล้วว่าเวนนึกว่ามันจะเสกให้ครับเมื่อกี้โอ้โหจังหวะยังรอครับโอ้โหไม่เสกเลยครับ ังชีวิตจะหมดแล้วครับโอ้โหไม่เซะครับอืเก็บปุ๋ยเล่นไม่ได้ไม่หมดนะครับดีมากครับขอเตะได้ไหมเนี่ยไม่ติดครับติดยากครับทังชีวิตหมดครับ Diam, tema, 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 oke. ครับจังหวะน,นี้ครับเฮ้กหมดพอดีครับสองร้อยกว่าล้านแล้วครับ โอ้ยดีมากครับอือหือจังหวะนี้สุดยอดครับยิงติดต่อกันสองครั้งติดนะครับยยเยี่ยมเ้าอือหือกระโดดไวไปครับแม่ไม่น่าเลยครับผม ความรอหายไปสิบเปอร์เซ็นต์ครับตกเถวครับเงียวยิงไหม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 ,ม,มว่าหายไม่ยิงครับเอ้ากระตุกโอ้โหผมไม่เสียวูบเลยครับกระตุกทีเนี่ยครับอา้าว ติดไหมหมูไม่ตสกอีกครับหรือพลังการสุดท้ายแล้วใช่ไหมโอ้ตสกไม่ติดครับตกมไหม วายเลยไม่ติดแล้วครับได้ครั้งเลยท่องไว้ครับยาตกเหวยาตกเขีวสองอกหกว่าล้านครับอือหือโอเคครับ เสกมาเสกมาเสกมาออตโซสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านครับไม่ธรรมดาครับเหมนไมาดูอ่าเจ้าซากุระกันนะครับสกอร์สุดโหดจริงๆครับผัดเดียวสองร้อยหกสิบล้านคะแนนดิบนะครับผมแต่ว่าซากุระเป็นยังบลักอยู่นะครับไม่มีเสียงเพลงนะครับเฮ้ยไม่มีเสียงเอฟเฟคไหมครับจะเล่นแบบแปลกๆหน่อยผมเนี่ย ไม่ชินเนียครับผมชอบมีเสียงเอฟเฟกต์นั่นเองครับมาดูครับผมจะได้เท่าไหร่ครับเยี่ยม เล่นแบบแปลกๆนะไม่มีเสียงเพลงนะครับโอ้โบนัสทามครับผมแต่เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ไม่ค่อยอยากขึ้นครับกําลังจะเก็บอ่ากรีบสกุละพอดีไงฮะแล้วสกุละบินมันจะได้นี่ด้วยครับอ่าอะไรนะมีพลังไม่กล็กดูดเยลลี่ให้ด้วยนะครับ ทำ 4, 4, ลาย400เดินแล้วครับมันลุ้น450ล้านกันครับผม อา้าวเวรกรรมตกเขวอย่างโอ้โหเลือดเลยเยอะเลยครับแม่โอ้โหเสียดายเนี่ยเวรกรรมจริงๆครับผมหน้าตกเขวไปก่อนหน้านี้เลยครับสี่ร้อยห้าสิบสามล้านโอโ้เลือดเลยเยอะมากคะแนนมันสุดที่เท่าไหร่เนี่ยดูสิคะแนนมันโหดกว่าเกาหลีนะเนี่ยผมก็ไม่น่าพลาดตกเขวเลยครับแม่เสียดายเนี้ย โอยเสียงสั่นเลยโอเคงั้นโอ้ยถ้าเล่นได้ดีอยู่นี้จะมัดอะไรนะโอ้ยพูดไม่ถูกเลยครับตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นผมว่ามีโอกาสได้เกินผมว่าน่าจะเก็บขุนเลือดได้อีกนะอีกรอบนะครับโหมีหวังห้าร้อยล้านแน่เลยครับผมเดามั่มมวๆนะเอ๊หรือว่าไม่ถึงโอเคประมาณนั้นแหละงั้นแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม